อ่ะ รอกินก๋วยเตี๋ยวรอช่างแต่งหน้า ผมยังไม่แห้ง ปวดขาเจ็บขามากเดินไม่ค่อยได้ ต้องทายา หมอบอกยาแก้ปวดกินเฉพาะเวลามันปวดเพราะกินแล้วมันเอินมันมึนมันโง่ เมื่อคืนนี้ปรากฏว่า แม่แอนจักรพงษ์ เจ้าของมิสยูนิเวิร์ส ไลฟ์สดมาจากอเมริกาเลย ก็พูดหลายอย่างเลยว่า ถ้าแม่ปุ้ย จะพักปีหนึ่งก็ได้ไม่คิดเงิน แล้วจะทำต่อปีหน้าก็ได้ แล้วก็ จะต่อสัญญาก็ได้ไม่ต่อสัญญาก็ได้เพราะมีคนจะมาเอาตั้งเยอะแยะ ก็ไม่รู้ว่าอะไรไปทำให้แม่แอนจักรพงษ์พูดอย่างนั้นเนาะ เพราะว่าแม่ปุ้ยแล้วแม่แอนจักรพงษ์ก็บอกว่าแม่ปุ้ยเข้ามาคุยกันได้จะแนะแนวทางว่าที่แอนนาเนี่ยไม่เข้ารอบสิบหกคนทำไมไม่ใส่ชุดไทย ให้มันเป็นเอกลักษณ์ประเทศไทยไปเลย แล้วที่แอนนาเสือเนี่ยเขาอะไม่เข้ารอบสิบหกคนเพราะอะไรเพราะในห้องดำไงมันไม่ได้ไง inner การแสดงออกในห้องดำอ่ะนางทำไม่ได้ก็เลยทำให้ไม่เข้ารอบสิบหกคนบอกว่าก็ไม่ใช่เฉพาะเฉพาะแอนนาเสือหรอกไม่เข้ารอบฟิลิปปินส์ก็ไม่เข้ารอบ นะ ว่าอิตาลีก็ไม่เข้ารอบ แล้วว่ามีคนไปกล่าวหานางว่านางอ่ะล็อกมงบอกไม่จริงบอกว่า ยู เอส เอ ไม่ ยู เอส เอ นางได้นางซื้อบริษัทมาเขาก็บอกว่าไม่จริงเขาไม่เออทางตั้งแต่ที่ตอนที่นางยังไม่ซื้อก็ไม่มีใครไม่ได้ทำเองคือขายลิขสิทธิ์ใครมาซื้อลิขสิทธิ์ก็ซื้อไปเลยแล้วก็ไปทำเองเพราะฉะนั้นไม่ได้ทำเองไม่ต้อง ไม่ต้องห่วง นะ แล้วก็บอกว่าไอ้ที่มากล่าวหา ว่าอยากดังหิวแสงพวกสื่อไปพาดหัว เออเรียกเรตติ้งอย่างเงี้ยเพจนางงามต่างๆอย่างเงี้ยแต่นี้มันมีอยู่อันหนึ่งไงนัทนิสามณีนางบอกว่านางเสียเงินห้าหมื่นซื้อบัตรแล้วไปแล้วนางเข้าไปไม่ได้นางต้องไปดูจากจอซึ่งนางก็มีทำคลิปโวยนะนัทนิสามณีอันนี้ก็แอนจักรพงศ์ก็ จะรับผิดชอบยังไงอ่ะคืนเงินให้นัทนิสามณีไหมเพราะว่านัทก็ไปทุกปีนะก็ชอบเชียร์นางงามนะนัทนิสามณีอ่ะ อืม ก็ก็ก็ลองดูก็แล้วกัน แต่ว่าแม่แอนเขาไอเดียดีนะแอนจักรพงษ์อ่ะเพราะอะไรเขาบอกว่าอยากให้อยากให้แม่ปุ้ยมาคุยกับแม่แอนจะแนะแนะนำแนวทางให้ก็ดีนะแม่ปุ้ยก็จับมือกับแม่แอนแม่แอนก็ support สนับสนุนเงินหน่อย ใช่ไหมสมัครสนับสนุนเงินหน่อย แต่พูดตามความจริงแล้วเนี่ยแม่แม่แอนจักรพงษ์บอกว่าไม่ปลดป้าพอลล่ากับอะไรป้าเอมมี่อะไรอ่ะบอกไม่ปลด อยู่ต่อ ทำงานดีอยู่ต่อเออแต่แม่ปุ้ยอ่ะถ้าจะพักก็ได้นะหนึ่งปีแล้วปีหน้าค่อยทำก็ได้ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เอ่อยังไม่ได้คิดจะจะถอนอะไรถ้าหากว่าแม่ปุ้ยทำแล้วไม่สบายใจ ก็เอาคนที่แบบเชื่อและศรัทธาในองค์กร นะ คือจริงๆแล้วก็เห็นด้วยกับแม่แอนจักรพงษ์นะเพราะว่าแม่แอนจักรพงษ์เขาพูดถูกก็แม่บอกตั้งแต่ตอนนั้นแล้วไงว่า ต้อง แอนนาเสือเวลาเขาพูดก็ชอบชอบล็อกหัวล็อกหัวแล้วก็แบบเสียงไม่มีพลังเสียงจะแบบ แบบเสียงแบบเสียงของแอนนาเสือจะไม่มีพลังเลยต้องนิ่งๆหน้านิ่งๆแล้วออกมาที่แววตา inner ออกมาจากหัวใจแล้วก็เสียงต้องมีพลังหนักแน่นแต่ว่าแอนนาเสือเนี่ยเสียงไม่มีพลังเวลาพูดนางชอบชอบหัวเราะชอบล็อกแลกแล้วพูดไปเรื่อยเปื่อยพูดไปเรื่อยเปื่อย สั้นๆห้วนๆอย่าเรื่อยเปื่อย เราก็ต้องยอมรับความจริงนะแอนนาเสือแม่แอนจักรพงษ์เขาเป็นคนเก่งนะ เขาเป็นคนเก่งเขาแบบเขาเขาจากจากเด็กที่แบบ เด็กปั๊มอะเติมน้ำมันอะแบบไปทำงานต่างประเทศเป็นเด็กปั๊มอะแล้วก็จนมาถึงเนี่ยมาซื้อมิสยูนิเวิร์สเจ็ดร้อยล้านมาเป็นเจ้าของ เจ เค เอ็น ช่องสถานีโทรทัศน์ดิจิตอลเขาก็ถือว่าเขาเป็นคนเก่งคนหนึ่งแหละที่อายุสี่สิบกว่าเองแต่ว่าสามารถทำได้ถึงขนาดนี้นะแอนนาเสือกับแม่ปุ้ยก็ เอ่อเข้าไปคุยกับแม่แอนจักรพงษ์ เข้าไปคุยกับแม่แอนเลยเพราะว่าจริงๆอ่ะก็อยากให้แม่ปุ้ยจัดต่อแหละเพราะว่าแม่ปุ้ยก็ทำมาได้ดีทุกทุกครั้งที่ผ่านมาก็ทำมาได้ดีเพียงแต่ว่าครั้งนี้อ่ะมันมีอุปสรรคก็คือว่า ไอ้คนที่ทำชุดอ่ะมันทิ้งมันทำแล้วมากี่รอบก็ไม่สวยไง แล้วก็ไอ้ชุดขยะอันนั้นน่ะคือแม่ปุ้ยอาจจะแบบคิดลึกคิดไกลไปหน่อยอ่ะจนคนดูเขาตามไม่ทันไงคิดลึกคิดไกลไปหน่อยคนดูตามไม่ทันแต่ว่าแม่แอนจักรพงศ์ก็ให้รางวัลปลอบใจแล้วไงก็อะไรอ่ะอะไรอ่ะ Miss Impact อ่ะ Miss Impact ก็ได้รางวัลปลอบใจแล้วก็ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกเพราะว่ามันก็มีคนตกรอบอ่ะต้องต้องเกือบหกสิบประเทศใช่ไหม ต้องต้องเกือบหกสิบประเทศเพราะนั้นก็ไม่ต้องไปคิดมากหรอก ไม่ต้องไปคิดมากหรอกมันก็ไม่เป็นไรตกรอบแล้วก็เอาใหม่ นะเอาใหม่แล้วก็เออ เข้าไปปรึกษาหารือคุยกันกับแม่แอนจักรพงษ์จับมือกันเลย จับมือกันเลยมันก็จะได้มีประโยชน์มีประโยชน์ไง ไม่นางโดนทัวร์ลงแอนจักรพงษ์อ่ะนางโดนทัวร์ลงนางก็เลยออกมาชี้แจง มันเป็นธรรมดาแอนจักรพงษ์ไม่ต้องคิดมากหรอกคนที่เชียร์คนนี้ว่าจะได้ไม่ได้เขาก็เขาก็มีแบบทัวร์ลงนิดหนึ่งไง นะแต่แอนทำถูกแล้วแอนจะไปบอกว่า เออไปเข้าไปก้าวก่ายกรรมการก็เป็นไม่เป็นไปไม่ได้ ดีมากแม่แอนเอามาเปิดเลย เปิดใน เจ เค เอ็น นั่นแหละเรียกเรตติ้งให้ เจ เค เอ็น อีก ฉันเห็นด้วยกับแม่แอนจักรพงษ์ เห็นด้วยกับแม่แอนจักรพงษ์
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดทุกกระแสฮอตในสังคม อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา ขอบคุณค่ะ